ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงต่อไปนี้
เหนือทั่วโลกา เรามีพระเจ้าเดียวกัน โดยฤทธาอันยิ่งใหญ่ และพระนามบริสุทธิ์ ให้เรายกเสียงเดียวกัน พร้อมร่วมกันร้องประกาศ พระเจ้าทรงฤทธิ์ทั่วโลกา ทะเลใหญ่กว้างไกล กับแผ่นฟ้ากว้างใหญ่ ครอบครองสิ่งทั้งปวง อีกชายหญิงทั้งหลาย สูงสุดขอบฟ้า ใด คือความรักพระองค์ ทรงปกครองทุกสิ่งด้วยพระปัญญา เหนือทั่วโลกา เรามีพระเจ้าเดียวกัน โดยฤทธา อันยิ่งใหญ่ และพระนามบริสุทธิ์ ให้เรายกเสียงเดียวกัน พร้อมร่วมกันร้องประกาศ พระเจ้าทรงฤทธิ์ทั่วโลกา ทะเลใหญ่ กว้างไกล กับแผ่นฟ้า กว้างใหญ่ ครอบครองสิ่งทั้งปวง อีกชายหญิงทั้งหลาย สูงสุดขอบฟ้า ใด คือความรักพระองค์ ทรงปกครองทุกสิ่งด้วยพระปัญญา
ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่ายำเกรง ผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อผู้ที่รักพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ เนหะมีย์บทที่หนึ่งข้อที่ห้า ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่ายำเกรง ผู้ทรงรักษาพันธสัญญา และความรักมั่นคงต่อผู้ที่รักพระองค์ และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ เนหะมีย์บทที่หนึ่งข้อที่ห้า
ละครโรงเล็ก GBYMB ภูมิใจนำเสนอ King of Kings เหนือทั่วโลกา
รัชสมัยกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย พระราชกฤษฎีกากษัตริย์ไซรัส ถึงชาวยิวทั้งหลาย ที่เป็นเชลยในบาบิโลน สมัยกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์นั้น บัดนี้ให้ชาวยิวและเชื้อสายปุโรหิต เดินทางกลับบ้านเกิดไปสร้างพระวิหารในเยรูซาเล็มที่ถูกทำลายขึ้นใหม่ เพื่อเป็นศูนย์กลางการนมัสการพระเจ้า โดยให้เซรุบบาเบลที่เป็นเชื้อพระวงศ์กษัตริย์เยโฮยาคินของยูดาห์เป็นผู้นำในครั้งนี้ เย้
เย
เย
กลับ้บ้านกลับ้บ้าน
ไปสร้างแผนกันแล้ว
ไปหาท่านเซรุบาเบลกันเถิด
ไปไปไป
ไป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 
ไปไป
ไปไปไ
ไป
ไปไปไป
ป
เราคือเซรุบาเบล ผู้นำ รวมพลให้พร้อมเพื่อความเป็นระเบียบและรวดเร็ว
ชาวยิว พงพันธุ์ปุโรหิต พงพันธุ์คนใช้ประจำบริหาร พงพันธุ์ข้าราชการหน้ากระดานร้อยแถวหน้าเจ้า เฮ้ นิ่ง นับ
หนึ่ง สอง
สาม
สี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ
มีสมาชิกทั้งหมด สี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ คน
เราจะกลับคืนถิ่นมุ่งสู่เยรูซาเล็มทั้งหมดหน้าเดิน
ณเยรูซาเล็ม พวกเขาได้เริ่มสร้างแท่นบูชา และเริ่มถวายเครื่องบูชา รวมทั้งถือเทศกาลอยู่เพิงขอบพระคุณพระเจ้า พวกเรามาเริ่มต้นสร้างพระวิหาร
ที่ถูกทำลายไปสมัยบาบิโลนเถอะ
ดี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 
ดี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 
เล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุย
เล่หุย เล่หุย หุยเล่หุย
พวกเราไม่ใช่ชาวยิวแต่มาอาศัยตั้งแต่พวกเจ้าถูกกวาดไปเป็นเชลยแล้วพวกเจ้ากลับมาทำไม เราจะสร้างอะไรกันหรือจะไม่มีทางสร้างสำเร็จได้หรอกพวกเราไม่ยอม
ทำไงดีล่ะ กับพวกต่อต้านของเรฮูมและชิมชัย บ้านช่องก็ยังไม่เสร็จเสียหายพังทลายอาหารและน้ำก็ขาดแคลนน่าท้อใจจริงๆงานไปไม่ถึงไหนเลยวันนี้หยุดกันไปหลายคนแล้วนะสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะ
เราจะไม่ยอมแพ้ต่อศัตรูเด็ดขาด อาเมน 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 อาเมน
กษัตริย์ดาริอัสแห่งเปอร์เซีย เหตุนี้งานก่อสร้างพระนิเวศต้องหยุดชะงักไปอีกปีกว่าๆจนถึงกษัตริย์องค์ใหม่คือดาริอัส
พวกเราหยุดสร้างกันมาปีกว่าแล้วมาสร้างกันต่อเถอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หุยเล่หุย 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 หุยเล่หุย
ยังไม่หยุดสร้างพระนิเวศกันอีกเหรอไม่มีทางสำเร็จหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้กษัตริย์องค์ใหม่คือดาริอัสพวกเราจะไปฟ้องว่าพวกยิวกำลังก่อกบฏ
เมื่อได้รับรายงานกษัตริย์ดาริอัส ได้ตรวจสอบย้อนหลังไปถึงสมัยกษัตริย์องค์ก่อนๆจนถึงไซรัสและพบว่าชาวยิวไม่ได้กบฏตามที่ถูกกล่าวหา
เฮ้ พวกเราได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างวิหารต่อไปได้แล้ว กษัตริย์ดาริอัสได้ตรวจสอบและยังได้ออกกฤษฎีกาปกป้องพวกเราด้วย วันนี้พวกเรามาก่อสร้างยังได้ค่าแรงจากกษัตริย์ดาริอัสด้วย
ขอบคุณพระเจ้า
เราจะได้รับพระเจ้าทุกวันเลย
วันนี้พวกเราได้รับทั้งวัวและแกะเป็นเครื่องถวายบูชาประจำวันอีกด้วย ขอบคุณพระเจ้าเรามีเครื่องถวายบูชาได้ทุกวันแล้ว
ชัยโย
พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ของเรา
ยังทรงพระชนอยู่มาช่วยกันสร้างให้เสร็จเถอะ
หุยเล่หุย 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 หุยเล่หุย
เฮ้ สร้างเสร็จแล้ว
พระเจ้าทรงช่วยเราจนสำเร็จแม้จะไม่หรูหราเท่าสมัยกษัตริย์โซโลมอนก็ตาม
อา
อาเมน
อาเมน
ขอบ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า อาเมน
ศิลาที่สิบเอ็ดพระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้างทรงยิ่งใหญ่และมหิทธิฤทธิ์ อาณาจักรอิสราเอลทางเหนือได้ล่มสลายไปก่อนอาณาจักรยูดาห์ทางใต้ ประมาณร้อยกว่าปีเพราะกษัตริย์ทุกพระองค์ทรงปกครองด้วยความชั่วร้าย ขณะที่ อาณาจักรยูดาห์ ก็มีกษัตริย์ ปกครองทั้งกษัตริย์ชั่วร้าย และกษัตริย์ที่เชื่อฟังพระเจ้าอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม อาณาจักรยูดาห์ ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอียิปต์ ต่อมาแก่อัสซีเรีย และเมื่อบาบิโลนเรืองอำนาจ ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของบาบิโลนโดยกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ พระวิหารถูกทำลาย เยรูซาเล็มกลายเป็นซากปรักหักพัง ชาวยิวส่วนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่มีสติปัญญา ก็ถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ลูกเล็กเด็กแดง ก็ถูกพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม พวกเขากลายเป็นคนพลัดถิ่นเปลี่ยนผู้นำประเทศไปอย่างนี้เรื่อยๆจนเจ็ดสิบปี ฟังดูแล้วเหมือนพวกเขาน่าจะสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินไปแล้ว แต่อะไรนะ ทำให้ยูดาห์คืนชีพคืนแผ่นดินได้ ชาวยิวผู้พลัดถิ่นได้กลับมาสร้างชาติจนเป็นประเทศอิสราเอลได้ทุกวันนี้ประการที่หนึ่งเพราะ พระยาเวห์ ของชาวยิว ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกพระองค์ทรงรวบรวมน้ำให้อยู่ในที่เดียวกัน และพระองค์ทรงกำหนด ไว้ น้ำก็ ไปได้เท่าที่พระเจ้าอนุญาตเท่านั้น เราจึงเห็น มหาสมุทรทะเลแม่น้ำลำธารน้ำตก ส่วนพื้นดินเราก็จะเห็น ทวีปแหลมเกาะ แก่ง ภูเขาพื้นดิน เราจึงไม่แปลกใจเลยว่าพระองค์สามารถใช้กษัตริย์ต่างๆมาเตือนสอนอิสราเอลชาวยิวเพื่อให้อยู่ในทางของพระเจ้า เมื่อครบกำหนดการตีสอน พระเจ้าก็สามารถดลใจให้กษัตริย์เปอร์เซียหลายพระองค์เลย เปิดทางให้ชาวยิวกลับไปสร้างแผ่นดินของตัวเองได้ พระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือทั่วโลกา ทรงมีอำนาจดลใจให้กษัตริย์ในโลกนี้ เพื่อสั่งเพื่อสอนเพื่อเตือนสติและเพื่ออวยพรชาวยิว เมื่อไม่นานมานี้สำนักงานก็ได้รับการติดต่อจากบางกองให้ไปเปิดบูธระดมทุนพวกเราก็เอ๊ะดีใจแต่เอ๊ะเราจะขายอะไรดีนะเราก็ขายเสื้อก็แล้วขายขนมก็แล้วกิมจิก็แล้วไม่รู้จะขายอะไรต่อดีแต่จู่ๆก็มีคนที่เราไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าไม่เป็นคริสเตียนให้เราไปส่งขนมเมื่อเราไปส่งขนมเขาก็เปิดท้ายรถมีกล่องแอนเอ็นกล่องที่มีตุ๊กตาแล้วก็ของใช้เพื่อให้เราระดมทุนได้นี่เป็นเวลาแห่งความโปรดปรานที่พระเจ้าให้ GBYMB และผู้เชื่อก็สามารถรับเวลาแห่งความโปรดปรานจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งฟ้าสวรรค์ได้เช่นกัน ประการที่สองชาวยิวผู้พลัดถิ่นได้กลับมาสร้างชาติจนเป็นประเทศอิสราเอลได้เพราะพระยาเวห์ของชาวยิวทรงเป็นผู้น่ายำเกรงตลอดระยะเวลาแห่งการคืนถิ่นมีคนช่างฟ้องขี้อิจฉาคอยจับผิดต่อต้านเซรุบาเบลไม่ให้สร้างพระวิหารสำเร็จมีผู้รุกรานต่อต้านโมเดไคเพื่อจะล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวให้สิ้นซากมีผู้ต่อต้านต่อสู้กับเนหมีไม่ให้สร้างไม่ให้บูรณะกำแพงไม่ให้สร้างกำแพงเมืองและไม่ให้บูรณะเยรูซาเล็มให้ได้สำเร็จคำข่มขู่และการท้าทายเหล่านี้ช่างน่าท้อใจเหลือเกิน เช่นเดียวกันกับ พวกเราใช่ไหมคะ ในเส้นทางชีวิตเราก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหา ในเวลานี้คนในครอบครัวของเรา สมาชิกคุณพ่อคุณแม่อาจจะตกงานไม่มีงานทำ และเราเอง เวลาไปเรียนหนังสือ เราก็ยังต้องเรียนออนไลน์เหมือนเรากำลังออนไลน์ตอนนี้ เราต้องใช้ผ้าปิดจมูก เรายังต้องมี ระยะห่างทางสังคมอีก ไม่สะดวกสบายเลย ชาวยิวได้รับความกดดันทั้งภายในและความกดดันจากศัตรู แต่ผู้นำเตือนเขาว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเขาและจะให้เกิดผลดีในที่สุด ประกาศให้ทุกคนอธิษฐานอดอาหาร จนในที่สุด ศัตรูผู้รุกรานผู้ต่อต้านก็พ่ายแพ้ไป เมื่อไม่นานมานี้ ครูติ๊กก็อยู่สำนักงานคนเดียวใช่ไหม ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นก็ไปรับโทรศัพท์ แล้วก็เหลือบไปเห็น ผู้รุกราน ว่าเป็นของเล่นเพราะสีสวยมาก ใครคงบริจาคมาแล้ว เราไม่ได้เก็บดีๆหรือเปล่ากำลังคิดว่าจะเอามือไปหยิบดีไหม อีกใจหนึ่งก็เผลอคิดว่า เอ๊ะ เรากำลังเตรียมค่ายอยู่ไหม แล้วไปยืมใครมาหรือเปล่า แต่สมองก็บอกเราทันทีว่า ปีนี้ไม่มีค่าย เพราะปีนี้เป็นปีโควิด อ้าว ก็เลยเอาไม้กวาดลองไปเขี่ยมัน มันก็ม้วนหางให้ดูกลางอากาศ คราวนี้ตกใจเลย แขกหรือผู้รุกรานที่ไม่ได้รับเชิญ บุกเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วมันบุกเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย มันน่าจะเลื้อยเข้ามาไม่นาน แต่มันเลื้อยมาเจอสกอตเทปบนกล่องเปล่า แล้วตัวมันก็ติดแงกกับสกอตเทป หนีไปไหนไม่ได้เลย หลังจากที่จัดการกับผู้รุกรานไปแล้ว ครูติ๊กก็เอามือทาบอกและก็ตบไหล่ตัวเอง แล้วก็พูดเสียงดังว่า ขอบคุณพระยาเวห์ พระองค์ผู้น่ายำเกรงยิ่งนัก ถ้าไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังก็ไม่ได้ไปรับสาย แล้ว ถ้าไม่มีสกอตเทปเป็นอาวุธ ผู้รุกราน ก็จะไปอยู่ที่ไหนในสำนักงานก็ไม่รู้ได้ วันนั้นความรู้สึกว่า พระยาเวห์ ทรงหน้า ยำเกรงยิ่งนัก ครูติ๊กเชื่อว่า GBYMB มีเรื่องน่าตื่นเต้น และเรื่องที่พระเจ้าทรงเป็นผู้น่ายำเกรง ลองส่งคลิปหรือเขียนมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ประการที่สามชาวยิวผู้พลัดถิ่น ได้กลับมาสร้างชาติจนเป็นประเทศอิสราเอลได้ทุกวันนี้เพราะพระยาเวห์ของชาวยิวทรงรักษาพันธสัญญา พวกเรายังจำกันได้ไหมตอนที่เอวาอยู่ในสวนเอเดน และทำบาปครั้งแรก พระเจ้าทรงสัญญากับเอวาว่า พงพันธุ์ของ หญิงคือพงพันธุ์ของเอวาจะทำให้หัวของซาตานแหลก ถ้า พระเจ้าไม่รักษาเผ่าพันธุ์หรือไม่รักษาคนกลุ่มน้อยๆกลุ่มนี้คือกลุ่มของชาวยิวเนี่ยให้กลับไปสร้างบ้านสร้างแผ่นดินได้ พระเยซูไม่สามารถเกิดมาในโลกนี้เพื่อ ไถ่บาปเราได้เลย เพราะพระสัญญาของพระองค์ว่า จะมีพระเยซูจะมาจากพงศ์พันธุ์ของชาวยิว เมื่อพระองค์ทรง ประทานพระสัญญาพระองค์จะรักษาพระสัญญาด้วย โดยทางพระเยซู พระยาเวห์ของชาวยิวจึงสามารถ เป็นพระยาเวห์ ของ GBYMB และผู้เชื่อได้ ตื่นเต้นเนาะ โดยพงศ์พันธุ์ของชาวยิวพระเยซูจึงมาบังเกิดที่เบธเลเฮมและเราที่เชื่อในพระเยซู พระยาเวห์ก็สถิตอยู่ในเรา พระยาเวห์ผู้รักษาพันธสัญญาผู้ให้ พันธสัญญาก็จะเกี่ยวก้อย รักษาพันธสัญญาร่วมกันกับเราด้วยเพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ วันนี้เมื่อเรา เชื่อและต้อนรับพระเยซูเข้ามาในวิญญาณของเรา เราได้ต้อนรับพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ที่ประทานเวลาแห่งความโปรดปรานแก่เราได้ เราต้อนรับพระเจ้าผู้น่ายำเกรง ผู้ทรงต่อสู้ ศัตรู ผู้ลุกรานกำจัดอุปสรรคทุกอย่างได้ เราต้อนรับ พระเจ้าผู้สัตย์ซื่อผู้ให้พันธสัญญาและจะรักษาพันธสัญญา เราจึงมีชัยชนะ ทุกวันเมื่อเราเดินเคียงข้างไปกับพระองค์ ขอพระเจ้า ทรงช่วยเราเพราะโดยพระเยซูเพียงผู้เดียว พระองค์ผู้ทรงรักษาพันธสัญญา ก็อยู่ในชีวิตของเรา และพระสัญญา บัญญัติทั้งหมดก็สำเร็จโดยทางพระเยซู ทางวิญญาณของเรา ปากของเราก็จะร้องทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และน่ายำเกรงผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อผู้ที่รักพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์
เหนือ เหนือ โลกา โลกา พระเจ้า พระเจ้า เดียวกัน เดียวกัน ฤทธา ฤทธา ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ พระนาม พระนาม บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ยก ยก เสียง เสียง ร่วมกัน ร่วมกัน ร้องประกาศ ร้องประกาศ ทะเล ทะเล ฟ้า ฟ้า กว้างใหญ่ กว้างใหญ่ ครอบครอง ครอบครอง สิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวง ชาย ชาย หญิง หญิง สูงสุด สูงสุด รัก รัก ปัญญา ปัญญา